สวัสดีครับเพื่อนๆ และทริปนี้เราก็มาไหว้หลวงพ่อสมหวังกันนะครับ ก็ระหว่างทาง ก็เจอร้านกาแฟร้านหนึ่งนะ พอดีจริงๆเราขับรถเลยมาแล้วอะ แต่เราก็ต้องขับย้อนกลับมานะคะ เพราะด้วยว่าเราอยากกินกาแฟแล้วเราก็อยากสนับสนุนร้านกาแฟร้านเล็กๆ ซึ่งเป็นร้านข้างทางหรือว่าอะไรที่แบบไม่ไม่ใช่ร้านใหญ่ฮะ ก็จะเป็นประมาณร้าน stand alone อย่างนี้แหละครับ แล้วก็ร้านที่เราเจอมันก็จะอยู่ก่อนถึงเอ่อร้านปลายนาคาเฟ่ฮะ ซึ่งเป็นร้านใหญ่โตมโหระทึกนะครับ อืม ร้านนี้ก็คือสังเกตได้ก็คือว่ามันจะอยู่ในพื้นที่โซนของเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ เราวันนี้เราก็เจอบาริสต้าน้องปุ๋ยนะครับ อัธยาศัยดีมากเลย สั่งกาแฟน้องชิมไปแล้วก็ดูวิวท้องฟ้าไปวันนี้ฟ้าสดใสฟ้าเปิดและสวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆ นั่งดูฟ้าก็มีความสุขมากมายเหลือเกินแล้วครับผม เราก็เสวนาคุยกับน้องปุ๋ยนะ บอกว่าเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าเรา เอ่อ ไม่ใช่น้องปุ๋ยเขาบอก เดี๋ยวถ้าสมหวังอ่ะมาแวะกินกาแฟร้านร้านหนูอีกนะคะ บอกเฮ้ยนี่ก็สมหวังแล้วอย่างแรกก็คือกาแฟอร่อยฮะ ซึ่งสมหวังเลย ไม่ต้องไหว้หลวงพ่อก็สมหวังแล้ว แต่เดี๋ยววันนี้ไปไหว้หลวงพ่อ เดี๋ยวถ้าเผื่อว่าสมหวังไม่สมหวังก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าผ่านมาเราก็จะมาแวะร้านน้องอีกนะครับ น้องน่ารักมากๆเลย อืม <laughs> รสชาติก็โอเคฮะ เดี๋ยวคราวหน้าบอกว่าคงจะเป็นหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเก๋ก็เป็นหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
มาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปไหว้หลวงพ่อสมหวังกันต่อนะครับเพื่อนๆ
ออก
อย่าลืมผ่านมาทางนี้ก็แวะร้านกาแฟออ อ just Coffee ฮะ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ
แล้วก็เราก็มาถึงหลวงพ่อสมหวังนะครับ อากาศร้อนดีฮะ เออ แต่ก็ได้ไหว้ ก็แม่ก็ไหว้อยู่ข้างล่าง ส่วนเป๋ากับเก๋ก็ได้ขึ้นไปไหว้องค์พระ แล้วก็อธิษฐานหลวงพ่อนะฮะ ขอให้สมหวังทุกประการนะครับ สำหรับปีนี้ เฮงๆนะครับ ทุกเพื่อนๆทุกคนเลย ขอให้มีความสุขและสมหวังทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ